ไปได้ออกไปได้ คันบ่ติดตมนะ
ไป
ไปติดตม
เรา กางร่มให้แล้วนะครับ
หรือติดตม
นะครับ ฮะ
แต่มันก็คือตมนั่นแหละ
ตมคือตอมอ
อืม
ตอมอคือตม
ขี้ตมเหรอไม่ได้ขี้ตมเหรอหน้าบ้าน
เฮ้ย
แต่ว่าก็
เปิดประตูครับ เอานี่กังไงกังไงให้เลย นะครับ
อืม มันสภาพ่
นี บุขึ้นสิบ่รอฟรีบ่วะ สาหัสจริงๆนะครับสำหรับหมู่บ้านของเรานะครับ
โอ้ อืม
ฝนตกนี่ก็ บอกเลยว่า ถ้าคุณจะขี่รถมาหรือเดินตีนเปล่า คุณอาจจะลื่นหัวแตกได้เลยนะครับ คันนี้ก็ผมบอกเลยว่าถ้าคุณ ต้องค่อยๆเหยียบขึ้นไปนะครับ
อืม
เดี๋ยวสิได้อยู่เลย
ระดับ 4 wheel
โอ้โห เลนเจอร์
เรนเจอร์เนาะ เจอ
เอา
เดี๋ยวเจอเรนเจอร์
เลนเจอร์นะครับอันนี้
ที่ตรง
อุ้ย กี่ตม โอ้
ยืนอยู่หันละมึงบ่ต้องห้ามมาเหรอ
ยางมาอยู่ไง ยางมาอยู่เล่นเจอก่อน
โอ้ระดับเรนเจอร์ไหม
<laughs>
เรนเจอร์มันไปได้อยู่แล้วนี่
โอ้ ตอนนี้ เดินขึ้นมาเพื่อโบกทางให้เรนเจอร์ก่อนนะครับ โอ้ นี่แค่ขึ้นมาก็สาหัสสากันแล้วนะครับ ลมขี้ตมบัวบัวเลยนะครับ เดินมาตรงนี้เมื่อกี้นี้นะครับ บอกกันเลยว่า เดินมานี่เท้าจมลงไปอยู่ประมาณสัก บวกหนึ่งนะครับ ดูสภาพนะครับ หน้าบ้าน ทำมาเกือบ3 เดือนนะครับ ตอนนี้นะครับ แค่เดินมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เหมือนแบบ เดิน อยู่ใน ขี้ตมแบบลึกข้อศอกหนึ่งนะครับ อ๋อ
ระดับเรนเจอร์ไง
เอา โอเค เดินทางปลอดภัย ไปฮอดบอกเลยเด้อ
มึงสิบ่หลับมาติ
โอ้ย บ่เนาะ กูจะต้องโพสต์คลิปอีกจักสองสามคลิปพุ้นละ
กูตั้งอยู่ถ่ามึงเลย
<laughs>
อยู่ถ่า บ้านกูบอกว่ากูฮอดบ้านมึง
เออ โอเค โอเค ไป See you again.